เมาไหม
ไม่อ่ะพี่ ก็พี่อ่ะไม่ให้ผมกินเยอะ เป็นห่วงผมมาดิ
เปล่า เดี๋ยวหมดไว
เธออยู่กับน้องสองคนเหรอ
อืม แม่ฉันทิ้งฉันไปตั้งแต่เด็กแล้วอะ
โอ้โห
อืม
โคตรสู้อ่ะ มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย จะซื้อบ้านอยู่แล้ว
เออดิ แล้วนายอะ ถ้าได้บ้านหลังนี้ไปอะ นายจะอยู่คนเดียวเลยเหรอ
อืม ไม่มีพ่อแม่เหมือนกันน่ะ
ถึงว่า เย็นชาเชียว
ก็แค่เปลือกนอกวะ ข้างในผมอบอุ่นนะครับ
อืมอ่อยเก่ง นี่ฉันถามจริงอะ นายเคยคิดจะดาวบ้านกับฉันคนละครึ่งบ้างปะ
กำลังคิดอยู่อะ แล้วเธออะ
อืม ก็คิดเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้จะอยู่ในสถานะอะไรอะ
ฐานะอะไรก็ได้ที่ได้อยู่บ้านเดียวกัน นอนห้องเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันน่ะ
โตเกียวมันไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวมานะฉันไปตามน้องก่อนน้อง <laughs> โตเกียวโตเกียวไปไหนเนาะ
เออพี่ เรื่องของเราอ่ะ พี่ว่า ให้มันผ่านเรื่องบ้านก่อนดีไหมอ่ะ แล้วผมค่อยบอกพี่มิ
ก็ได้ แต่ พี่ไม่รู้ว่าจะมาบ้านนี้บ่อยๆด้วยเหตุผลอะไร
อืม พี่ก็มาหาพี่ดินไง แล้วก็ มาสอนหนังสือผมด้วย
อ่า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 งั้นก็อย่าเรียนเก่งให้มันมากนักละกัน จะมาหาทุกวันเลย